ยังเมา
จากอะไรนะ
ยังเมา
เฮ้ย
ยังเมา
นั่นไงกูว่าแล้ว
ครับ
จำได้ไหมคะ
กูว่าแล้วต้องเป็นมิว
มิว
ทำไมอ่ะ
อยากกินขนม
จำได้ปะ
จำได้
รู้จำพวกพี่ได้ดีมากปิดไฟกูหมดเลย
<laughs>
วันนี้ไม่ได้มาแค่อ่อย แต่มาพร้อมความอร่อยให้ทุกคนได้ลองค่ะ
ชอบผู้หญิงคนนี้เปิดไฟไว้ แต่ถ้าไม่ใช่ ดับไฟ สาวโสดคนนี้ black out
ชื่อมิวนะคะ อายุ 27 ปีค่ะ อาชีพก็ จริงๆทำหลายอาชีพ แต่ว่าเราก็จะขายพวกขนมออนไลน์ อาหารออนไลน์ค่ะ ผ่านใน Facebook วันนี้โดนแบล็คเอาท์แต่ก็ขอมาร่วมแจมทริปกับเขาด้วย การที่มาออกในครั้งนี้คิดว่ามันน่าจะให้ใครๆหลายๆคนรู้จักตัวตนของเรามากขึ้น